แถลงข่าวก่อนเกมของรูเบน อโมริม ยืนยันเรียบร้อย โจชัว เซิร์กซี เจ็บยาว ปิดเทอม พร้อมกับยืนยันว่าอังเดร โอนาน่าจะกลับมาเฝ้าเสาเกมเจอลียง คืนวันพฤหัสบดีนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน ก่อนจะเริ่มอัปเดตข่าวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ รูเบน อโมริม ยืนยันในงานแถลงข่าวก่อนเกมพบกับลียงนะครับ ว่าอังเดร โอนาน่าเนี่ยจะได้ลงสนามพบกับลียงเกมที่ 2 ในศึกยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในคืนวันพฤหัสบดีนี้ครับ พร้อมกับยืนยันเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของโจชัว เซิร์กซีว่าปิดเทอมเรียบร้อย เขาจะไม่สามารถกลับมาได้ทันก่อนปิดฤดูกาล สำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูตามความรู้สึกของผมแล้วนั้น จริงๆตอนนี้ไม่ได้มีใครดีไปกว่าใครนะครับอัลไทบายินดีเนี่ยทำผลงานได้ดีในเกมพบกับอาร์เซนอลในศึก FA คัพเมื่อต้นปีก็จริง แต่นั่นคือเกมที่เราเน้นรับเป็นหลักซะส่วนใหญ่ เรื่องเซฟเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาอยู่แล้วครับ แต่เรื่องการใช้เท้าแก้เพรสและบิวอัพจากแนวหลังนี่แหละคือปัญหา ส่วนอังเดร โอนาน่าเนี่ยกลับกันนะครับ การใช้เท้าเนี่ยคือจุดเด่นของเขา ถึงแม้ว่าการเปิดลูกยาวช่วงหลังๆมาเนี้ยจะไม่ค่อยแม่นยำเท่าที่ควรก็เถอะ แต่การแก้เพสบิวอัพจากแนวหลังตรงนี้เนี่ย ถ้าหากเทียบกันเนี่ยโอนาน่าดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ส่วนเรื่องการเซฟครับไม่ต้องพูดถึงเห็นเห็นกันอยู่ แม้กระทั่งเรื่องการยืนตำแหน่งยังมีข้อผิดพลาดเลยด้วยซ้ำนะครับ เอาจริงๆก็ต้องบอกว่าเชื่อใจใครไม่ได้เลยขนาดนั้นจริงๆ ผมมองว่าแมนยูอาจจะต้องพิจารณาเรื่องผู้รักษาประตูคนใหม่ตามข่าวที่ออกมาช่วงนี้นี่แหละ ที่สนใจคนนู้นคนนั้นทีนะฮะ ซึ่ง ไม่แน่ใจว่าจะ กลายเป็นตำแหน่งที่ทีมเราเนี่ยต้องการมากที่สุดหรือเปล่านะครับ เพราะตำแหน่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยคงเป็นตำแหน่งอื่นเนอะเช่นกองหน้าตัวเป้าอะไรแบบนี้ ยังไงพวกเราเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันอีกทีช่วงตลาดซื้อขาย และก็หวังว่านะครับโอนาน่าจะไม่พลาดโง่ๆอีกแค่นั้นเอง โดยเฉพาะเกมสำคัญครับในศึกยูโรปาลีกที่เหลือนี่แหละ สมมุติเข้ารอบไปได้เนี่ยก็หวังว่าอย่าพลาดในนัดอื่นๆนะ เกมยูโรป้ามันเน้นจริงๆว่ะ ส่วนเรื่องโจชัวเซิร์กซีครับเรียกว่าน่าเสียดาย เพราะเขาเป็นกองหน้าที่ดูดีกว่าลาสมุดฮอยลุนไปแล้วในเวลานี้ ถึงแม้จะยิงประตูได้ไม่เยอะมากนะครับ แต่การเก็บบอลพักบอลเชื่อมเกม ต่อบอลของเขาเนี่ยค่อนข้างเนียนตาเลย และทำได้ดีกว่าฮอยลุนมากๆ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเหลือแค่ฮอยลุนคนเดียวแล้วนะครับ โดยเฉพาะในเกมยูโรปาลีกครับที่เราไม่มีกองหน้าเหลือแล้วจริงๆนะ เพราะว่าชิโดโอวีมาตินเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ ก็คือเหลือฮอยลุนเลย นี่คือการพิสูจน์ตัวเองของฮอยลุนเลยก็ว่าได้นะ ในมุมมองของผมเนี่ยว่าจะได้ไปต่อกับทีมหรือไม่ จริงๆก็เอาใจช่วยมาตลอดแหละ จนมาดูเกมที่เจอกับลียงนัดแรกนัดที่แล้วนี่แหละ ก็เรียกว่าแทบหมดความอดทนเลยแหละ แต่นั่นแหละครับสุดท้ายเขาคือนักเตะของทีมเราครับ ยังไงเราก็ต้องให้กำลังใจเขาต่อไป และหวังว่าเขาจะทำออกมาได้ดีแล้วกันนะครับ หวังว่าครับยูโรปาลีกจะเป็นกุญแจสำคัญนะสำหรับฤดูกาลหน้าของทีมเราที่จะได้ไปลุยต่อในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ผู้เล่นทุกคนในทีมเราเนี่ยควรรู้ว่ามันสำคัญแค่ไหน ใส่ให้สุดในรายการนี้ครับเท่าที่จะทำได้ และต้องเก็บชัยชนะให้ได้เท่านั้น มารอลุ้นกันครับว่าเราเนี่ยจะผ่านเข้าไปรอบรองชนะเลิศได้หรือไม่นะฮะยังไงก็ติดตามกันคืนวันพฤหัสบดีนี้นั่นเอง ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยนะครับผม มุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ